เจอฉันแน่เหรอ เจอฉันแน่อีกแล้วเหรอ
อืม
หิวมากแบบเจอฉันแน่ นี่คือคนในตลาดวังหลังตอนเที่ยงนะจ๊ะ
อืมตลองตองแตง
อร่อย
โหโคตรน่ารักเลยลูกซื้อปลาทู
นี่คือร้านขนมครกที่มาเป็นต้องแวะใช่ไหม แต่ตอนนี้หิวมากนะครับ
ถึงมาก
ถ้าเราได้เจออะไรอร่อยๆให้พูดว่าอะไร
ให้พูดว่าอะไรเจอฉันแน่
เจอฉันแน่ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตฮีว่างอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดวังหลังจ้า เดี๋ยวจะพาทุกคนไปกินร้านที่เราว่าเราชอบในตลาดวังหลังนะ เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับทุกคน แล้วนี่เราก็ได้กลับมาเดินตลาดวังหลังอีกหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะมาหาอะไรกินเพราะว่าที่นี่ของกินมันเด็ดจริงเนาะ
ใช่แต่ว่า อืม
มันหยุดไม่ได้แล้ว
แต่ว่าเราจะพุ่งไป
ใช่
ร้าน
แล้วคลิปนี้เราไม่ได้จะแบบมาเดินสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วมั่วๆละเราจะพาทุกคนไปกินร้านที่เราชอบในวังหลังนะ
อืม
มาวังหลังต้องมากินนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมีร้านอะไรบ้าง ไปติดตามดูกันเลยครับทุกคนจะบอกว่าคือวังหลังคนเยอะเหมือนเดิม
อืม
นะ คนเยอะเหมือนเดิมมาทีไรก็คนเยอะ แล้วเราจะถึงร้านหรือยัง อะไรเหรอ
ไหนตรงไปเหรอ
ตรงไปจ้าตรงไปสุดเลยจ้าร้านน่ะ สุดซอย คนมันเยอะมากเลยตอนนี้เดินเบียดกันมากๆ เดี๋ยวให้ดูคนนะ นี่คือคนในตลาดวังหลังตอนเที่ยงนะจ๊ะ แต่วันนี้วันธรรมดานะ วันนี้วันพฤหัสทำไมคนยังเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ วันนี้เขาดูอะไรกันนะโอ้ยเธอขนม3ถ้วย 50
เดี๋ยวกลับมา
ขนม
เจอฉันแน่
เดี๋ยวขากลับแวะซื้อแน่นอน แน่นวนเอ้ยเธอบ้าบินมะพร้าวอ่อน
เจอฉันแน่
บ้าบินมะพร้าวอ่อนก็มีหอมมากๆ ถ้าเราได้เจออะไรอร่อยๆให้พูดว่าอะไร
ให้พูดว่าอะไรเจอฉันแน่
เจอฉันแน่ สมมุติแบบ เดี๋ยวเราต้องเดินไปทำธุระก่อนแต่เราเดินผ่านร้านอะไส้กรอกอีสานอย่างเงี้ย
นี่ครับร้านนี้
มันดูน่าอร่อยมาก
เจอฉันแน่
ต้องพูดว่าอะไรนะ
เจอฉันแน่
เจอฉันแน่หรือว่าร้านบ้าบินมะพร้าวอ่อนเมื่อกี้ก็คือ
อืม เจอฉันแน่
เจอฉันแน่จ้ะจำไว้นะทุกคนเราต้องพูดคำว่าเวลาเราเจอร้านอร่อยอร่อยแต่เรายังไม่มีเวลาแวะ
อืม
เราต้องบอกว่า
เจอฉันแน่
เจอฉันแน่ หาร้านที่ต้องเจอฉันแน่ตอนเนี้ยก่อนนะโอ้ยนี่ไงนี่ไงร้านขนมจีนที่เรามากินรอบที่แล้ว
อืม อ่า
นี่ร้านขนมจีนบางลำพูนจะร้านนี้ก็เด็ดนะจ๊ะ มานะจ๊ะโอเคทุกคนถึงแล้วกับร้านที่เราจะมาวันนี้นะครับ นั่นก็คือร้าน นั่นก็คือร้านอะไรวะ นั่นก็คือร้านคุณแดงก๋วยจั๊บยวนนะครับถึงแล้วนี่ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านเลยนี่นะครับด้านหลังเราคือร้านคุณแดงก๋วยจั๊บยวนนะเดี๋ยวเราเข้าไปกินกันเลยดีกว่านะครับ
แดงก๋วยจั๊บ
เราอย่างอื่นอีกไหมอ่ะ
จะเอาอะไรไปอ่ะปอเปี๊ยะทอดเหรอ
ปอเปียะ แล้วเราก็อยู่กันที่ร้านคุณแดงก๋วยจับยวนนะครับเป็นร้านชื่อดังในย่านวังหลังนี้นะครับก็คือเวลาเรามาถ้าเรามีเวลาเราก็จะแวะกินที่นี่ตลอดนะครับเพราะว่าจะบอกว่าน้ำซุปเขานัวมากเส้นก๋วยจั๊บก็แบบ al dente อ่ะทุกคนที่เหมือนสปาเกตตี้อ่ะ al dente คือแบบ
หมายถึงว่าเส้นเหนียว
มันจะ เส้นเหนียวแบบกัดไม่ขาดทุย
อ่า
ไม่ใช่นั่นแหละก็คือก๋วยจั๊บร้านนี้นะอร่อยมากๆแนะนำทุกคนแบบสูตรแบบมาจากทาง อีสานคนมอญ
อืม
คนยวนดิ
รอบนี้อาจจะไม่ได้มาแนะนำของกินหลายๆอย่างแต่ว่า
ใช่
อยากพามากิน
รอบนี้เราอาจจะแบบไม่ได้มาแบบถ่ายหลายๆร้านแบบตะลุยกินเหมือนคลิปที่แล้วนะแต่รอบนี้เราจะพาทุกคนมาร้านที่เราชอบจริงๆนะครับแต่อาจจะมีแบบนิดหน่อยตอนขากลับแบบซื้อของกลับบ้านไปกินอะไรอย่างงี้นะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราอาหารกันนะตะกี้ก็สั่งไปแล้วนะครับเป็นก๋วยจั๊บเพิ่มไข่2นะครับแล้วก็
อืม
ปอเปี๊ยะทอด1หมูยอ1นะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่ามันอร่อยขนาดไหนนะครับ แต่ตอนนี้หิวมากนะครับเจอฉันแน่เหรอ
ถึงมาก อืม
เจอฉันแน่อีกแล้วเหรอ
อืม
หิวมากแบบเจอฉันแน่
มาก ใช่ไหม
โอเคทุกคนเดี๋ยวรออาหารกันก่อนนะครับ มาแล้วทุกคนก๋วยจั๊บยวนเพิ่มไข่ แล้วก็ไข่กระทะก็มาแล้วเดี๋ยวขอชิมก๋วยจั๊บยวนให้ทุกคนดูนะจ๊ะเส้นดิเส้นคือแบบเหนียวนุ่ม
<coughs> กินแล้วเหรอ เธอกินแล้วเหรอ
ฉันยกให้ดูก็รู้แล้วว่าเหนียวนุ่มแหม
อ๋อ อ๋อ
เติมน้ำซุปเข้าไปหน่อย ขอทานแล้วนะคะก๋วยจั๊บยวนคุณแดงนะจ๊ะ
เหนียวนุ่ม
นัวเหนียวนุ่ม
เส้นเมื่อวาน
ทำเมื่อวานเหรอ
อืมทำเมื่อวาน
อ๋อก็เลยเหนียวนุ่ม
อืมของวัน
ทุยไม่ใช่ของเขาดี เขาก็จะใส่แบบพวกหมูเด้งหมูยออะไรอย่างเงี้ยมาด้วย นี่นะครับ ร้อน
ร้อนนะเธอ
ไม่ได้อากาศร้อนนะ วันนี้โคตรร้อนเลย อันนี้คือไข่นะจ๊ะ ไข่ลวก
ไหลไหม
แต่มันมาในน้ำร้อนๆก็สุกเลย
สุกแล้วใช่ไหม
นี่ไข่กระทะ นะครับที่สั่งมาอุ๊ยขอบคุณครับ นี่ได้มาแล้วเป็นปอเปี๊ยะทอดนะเพิ่งมาเมื่อกี้เลยตักก่อน
อืม
เดี๋ยวเราจะขอชิมไข่กระทะขออนุญาตเจาะไข่แดงได้ไหม เวลากินไข่กระทะมีขนมปังมาด้วยอย่างเงี้ยเราจะเจาะไข่แดงป้ายเข้าไปอย่างนี้เลย เราก็กินเข้าไป
อืม
อร่อย และที่ชอบที่สุดก็คือของทอดแหละ จะบอกว่า ปอเปี๊ยะเขาไส้แน่นมากทุกคนดูไส้ แน่นจริงเดี๋ยวขอกินปอเปี๊ยะให้ทุกคนดูนะ อ๋อ
ร้อนไหม เพิ่งทอดมา
ร้อนมากไส้ร้อนมากทอดเสร็จใหม่ๆเลย แต่อร่อยมากครับเดี๋ยวขอไปกินต่อก่อนนะ
เธอ
นะ
เธอดูคุณลุงคนนั้นดิ ลุงคนนั้นนะ
อุ้ยน่าสงสาร
อ๋อน่าสงสาร
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอ้เธอจิตใจดีมากเลยอ่ะขอให้ช่องเธอปังๆนะ ฉันนั่งมองมาตั้งนานแล้ว
เหรอ
อืม
โอเคทุกคนเรากินเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้อร่อยมากๆนัวมากๆอร่อยใช่ไหม นะนัวมากๆนะครับกับร้านคุณแดงก๋วยจั๊บ
กินเร็วไม่ได้อ่ะ ต้องเทคไทม์อ่ะ
ใช่มันเป็นร้านที่เราจะกินเร็วไม่ได้เลย
อืม
แล้วเราก็อยู่อีกหน้าร้านแล้วนะครับร้านที่เราชอบอีกหนึ่งร้านเอาอะโวคาโด เสาวรสครับไม่เพิ่มน้ำตาลเลยนะครับ นี่ครับ นี่แล้วนี่ก็คือร้านอะโวคาโดปั่นนะครับคราวที่แล้วที่เรามาวัดมาทำบุญเราแวะมาคือลองกินร้านนาเขาอร่อยมากๆทุกคนร้านนี้เราแนะนำนะ และนี่ก็คือเมนู drink เมนูเครื่องดื่มสุดโปรดเมื่อเรามาวังหลังนะครับกับร้านอะโวคาโดปั่นวังหลังนะนั่นก็คือเมนูอะโวคาโดเสาวรสนะครับจะบอกว่ามันจะมีความ มันนัวของอะโวคาโดผสมกับความเปรี้ยวหวานของเสาวรสนะครับ เดี๋ยวเราจะขอ กินก่อนนะเพราะว่าเมื่อกี้ก๋วยจั๊บร้อนมาก มันลวกปากขอเอาอะไรเย็นๆเข้าปากหน่อย อ๋อ <laughs>
อืมตะลองตองแตง
อร่อย แล้วเราลอง200,000แม่หมดเงินไปเป็นแสน
ผมมากอืม
ผมอ่ะ อร่อยมากๆมันอะโวคาโดสุดๆ เออเขาจอกกินแล้วกันอ่ะ
ฮะ
ซื้ออะไรกินอยู่นะ
มองอยู่เหมือนกัน
โอเคจ้า Life go on นะครับ เราได้อะโวคาโดปั่นแล้วก็กินก๋วยจั๊บคุณแดงร้านโปรดของเราละ เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปร้านโปรดอื่นๆอีกนะในวังหลังเรามีอีกหลายร้านเลย จะมีขนมหวานด้วยนะจ๊ะ ขนมหวานของเราคืออะไรร้านอะไร ขนมครก
ขนมครก
ขนมครกขนมบ้าบิ่นหนึ่ง
อืม เจอฉันแน่
แล้วเดี๋ยวก็จะแวะซื้ออะไรนิดหน่อยกลับไปฝากแม่ด้วย
อืม
เนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะไปร้านไหนกันต่อในวังหลังนะครับ นี่เราก็มาแวะซื้อปลาทูให้แม่นะเพราะว่าแม่ชอบกินปลาทูทอด เดี๋ยวให้แม่เอาไปทอด
โหนี่แม่ยิ้มเลยเนี่ยเจอแบบเนี้ย
ใช่
นี่ปลาแม่กลองอ่ะ โหน่ารักเลยลูกซื้อปลาทู จริงโหมีที่ไหนล่ะ
เยอะแยะไปไม่มีเหรอเท่าไหร่นะคะเอ้ยเดี๋ยว
โห ก็มีอยู่ 100 จ้า
เบอร์
0
จ้า ปลาทู3 เข่ง 100เดี๋ยวซื้อไปให้แม่ทอดนะจ๊ะแม่ชอบ มากปลาทู ตอนนี้เรามาเดินกันตรง โซนริมถนนตรงข้ามกับโรงพยาบาลศิริราชนะจ๊ะเพื่อที่จะมาร้านอะไรร้านขนมครกสุดโปรดของเราเองซึ่งตอนนี้ก็ได้ถึงแล้วนะครับนี่คือร้านขนมครกที่มาเป็นต้องแวะใช่ไหม
ใช่
เอาขนมครกอ่ะ
มีคิวปะ
เอาขนมครกมีคิวไหม เอาอะไรบ้างสั่ง
ข้าวโพด ชุดหนึ่ง
เอาข้าวโพดล้วนชุดหนึ่งครับแล้วก็เอาผสมชุดหนึ่งครับ ได้มาแล้วนะครับขนมครกร้านคุณเผาหน้าศิริราชนะอร่อยมากๆร้านเนี้ยใครมาต้องแวะมาซื้อนะจะแนะนำเลยมันไม่หวานเกินด้วยเนาะแล้วทำร้อนๆทำตลอดเวลาเพราะว่าคนซื้อตลอดเวลานะโอเคไปกันต่อนะจ๊ะ เธอเราจะเลี้ยวไปดูบ้าบิ่นมา
อืม เหลียว
แต่บ้าบิ่นคนเยอะนะ
ถ้าเยอะก็ไม่เอาถ้าน้อยก็จบ ให้มันจบจบไป
ไปดูบ้าบิ่นกัน
อืม
เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าร้านบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะ อุ้ยร้านอะไรอ่ะอุ้ย โอ้ยดูวินเทจมากร้านตุ๊กตาใครมาวังหลังอยากดัดผมอยากทำอะไรก็ แวะร้านคุณนาตุ๊กตาได้นะจ๊ะเปิดทุกวันนะจ๊ะร้านทำผมที่ดูวินเทจที่สุด
มีความกลิ่นอายวินเทจมาก
ใช่เหมือนออกมาจากหนังแฟนฉันนะ
เออ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กล่องเล็ก
กล้องเล็กขายไงครับ
ครับกล่องเล็กกล่องละ50 บาทครับแล้วก็มีอันนี้80อันนี้110ครับแล้วจนกระทั่งจัมโบ้150ก็มีครับคุณลูกค้า อยู่นอกตู้เย็นได้3 วัน
นะทุกคนตอนนี้มาแวะ ซื้อขนมเปี๊ยะอยู่หน้าร้านหนังสือการ์ตูนต้นสนทำเองด้วยใช่ไหมครับโอ้เดี๋ยวจะขอชิมแล้วเดี๋ยวจะ แนะนำให้ทุกคนมาดูนะครับขอบคุณมากครับขายจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
แต่ตลาดเปิดทุกวันนะ
ครับ ขนมเปี๊ยะหน้าร้านการ์ตูนต้นสนนะจ๊ะเมื่อกี้ พูดจาดีมารยาทดี ขนมเปี๊ยะดูสะอาดสะอ้าน มาใครมาวังหลังก็แวะมาซื้อได้นะครับขนมเปี๊ยะนะจ๊ะมีหลายรสหลายชาตินะจ๊ะ
เธอตังที่ซื้อเมื่อกี้ฉัน
กล่องละ35ครับ3กล่อง100 แต่ลูกค้าต้องหยิบบัตรคิวก่อนนะครับ
เอากล่องหนึ่งครับอ๋อเหรอมีคิวเหรอคิวเยอะไหมอ่ะ
ประมาณ25 นาทีครับ
25 นาทีเหรอโอ้รีบไปงั้นขอบคุณนะครับเดี๋ยวไว้รอบหน้ามาใหม่นะครับ
บ๊ายบายขอบคุณครับ
โอเคทุกคนเราไม่ได้กินบ้าบิ่นละ บ้าบิ่นต้องรับบัตรคิวแสดงว่า มันต้องเป็นของขึ้นชื่อที่นี่ซึ่งเรารอไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวมีภารกิจต่อนะจ๊ะ ซึ่งเดี๋ยวรอบหน้ามาวังหลังอีกเดี๋ยวเราจะสัญญาว่าจะมาต่อคิวบ้าบิ่นนะจ๊ะใครที่มาก็แวะมา
ถ้าพวกหล่อนเห็นว่าเขาว่างอ่ะแล้วเดินปรี่เข้ามาแล้วสั่งเลยอ่ะ
อะไรคือคำว่าจัดแน่ตอนแรกที่เราเดินผ่านนะฮะจัดแน่แต่เราไม่ได้จัดนะอันเนี้ย
อืม <laughs> เธออย่าพูดสิหอมด้วย
เรารอไม่ได้มันร้อนน่ะ
อืม
ไม่ใช่บ้าบิ่นร้อนนะ เราอะร้อน
เรา
วันนี้เราก็พาทุกคนมาเดินวังหลังแบบไม่ได้ตะลุยขนาดนั้นแต่พาไปกินร้านที่เราชอบจริงๆในวังหลัง นะเป็นการแวะมากินร้านโปรดในวังหลังของเรานะครับก็มีร้านคุณแดงก๋วยจับยวนนะจ๊ะมีร้านอะโวคาโดปั่นวังหลังมีร้านขนมครกคุณเภา แล้วก็แวะซื้อปลาทูกลับบ้านให้คุณแม่ด้วยนะครับเสียใจอยู่เหมือนกันนะว่า แอบแวะร้านบ้าบิ่นแล้ว คิวมันยาวอะนะก็เลยอดกินเลยอะแต่มันหอมมากจริงๆนะบ้าบิ่นอะหอมแบบรันจวนเลยเนาะเมื่อกี้ เดี๋ยวคราวหน้าเราต้องอะไรคราวหน้า
เจอฉันแน่
เจอฉันแน่
อืมบ้าบิ่น
จัดแน่เจอฉันแน่บ้าบิ่นคราวหน้านะ
อืม
ไม่ใช่วันนี้นะ
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว ภารกิจการมากินหาขนมกินหาข้าวกินที่วังหลังแล้วก็พาทุกคนมาดูร้านที่เราชอบในวังหลังนะครับพามาตามรอยเราได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องชีวิตฮีว่างด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า